ความต้องการไม่เท่ากันทำยังไงดี มันมีเรื่องของ ผู้หญิงนะคะที่ไปตั้งกระทู้นะคะในพันทิปเนี่ยเขา มาถามว่าแฟนเนี่ยอยากบ่อยกว่าเราเราผิดปกติหรือเปล่า มันก็ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะเขาก็มีความสงสัยแบบนี้นะคะก็ไม่ทุกคนมันก็จะมีคนที่มีคิดแบบนี้และไม่ได้คิดแบบนี้นะคะแต่ว่า บางเคสนะคะที่บีมเคยเจอก็คือ ผู้หญิงมีความต้องการสูงมากกว่าผู้ชายนะคะแต่เคสนี้ผู้หญิงเขามาถามก็คือว่า ผู้ชายนะคะแฟนอะมีความต้องการสูงมากกว่าตัวเราแล้วตัวเราผิดปกติหรือเปล่า เคสนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะบีมเรื่องลับที่ไม่ลับหรือ BeamSecret ค่ะ เคสเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องปกตินะคะที่บีมเจอคำถามนี้ในหลายๆเว็บไซต์และตามรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักและเพศสัมพันธ์ ความต้องการไม่เท่ากันก็ไม่ได้แปลว่าไม่รักนะ จากกระทู้ในพันทิปนะคะก็เจอหลายๆคู่รักนะคะที่แบบว่า ความต้องการไม่เท่ากันแต่เขาก็ ยังรักกันนะบางคนน่ะต้องการมากบางคนน่ะ ต้องการแบบ ไม่บ่อยมากนะคะ บางคนน่ะก็อยากเป็นช่วงๆตามอารมณ์ของชีวิตณช่วงเวลานั้น ความอยากของผู้หญิงอะมันขึ้นอยู่กับสภาพใจค่ะก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีอารมณ์แบบเครียดเหนื่อย ในหลายๆเรื่อง งานชีวิตครอบครัวอะไรช่วงนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ อยากน้อยลงแค่นั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่า คนที่ไม่ได้เครียดอะไรเลยแล้วก็แบบชีวิตชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือสะกิดได้ตลอดนะ ส่วนคนที่อยากมากกว่าหรือความต้องการสูงกว่าก็ไม่ผิดนะ คือผู้ชายที่มีความต้องการสูงอ่ะด้วย ความรู้สึกนะก็คือแบบร่างกายเขาพร้อมแล้วก็ ช่วงของฮอร์โมนเพศนะคะ ถ้าช่วงวัยหนุ่มนะฮอร์โมนเพศจะเยอะนะคะแล้วก็ คึกได้มากกว่าคนที่มีอายุเยอะนะคะคนที่มีอายุเยอะเนี่ยอาจจะแบบได้แค่ครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งนะคะหรือก็ไม่ได้เป็นทุกวันเนื่องด้วยอาชีพการงานในหลายๆส่วนของแต่ละคนนะคะตามอาชีพของแต่ละคนด้วยแต่อย่างคนที่ผู้ชายที่มีความต้องการสูงมากกว่าผู้หญิงอ่ะ ก็ เพศชายอะค่ะเขาเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์อยู่แล้วนะคะแล้ว ร่างกายเขาแบบ ยิ่งร่างกายแข็งแรงดีอ่ะเขาสามารถผลิต เขาเรียกอะไรอ่ะตื่นตัวได้ตลอดเวลาแล้วก็สามารถผลิตน้ำเชื้อได้เยอะนะคะยิ่งหนุ่มน่ะยิ่งแบบคึกมากนะคะถ้าเริ่มอายุมากขึ้นก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะคะแต่ความต้องการก็ยังมีอยู่แล้วผู้หญิงที่ โดยทั่วไปที่ไม่ได้มีความต้องการสูงเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายมีความต้องการสูงนะคะ คือผู้ชายอ่ะเขา สามารถสะกิดเราได้เรื่อยๆก็น่าจะเป็นหลายๆคู่นะยิ่งแฟนใครที่แบบอยู่ในช่วงวัยหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าผู้ชายวัย40กว่าไปแล้วเนี่ยเดือนนึงที่บีมฟังมานะสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วยิ่งแบบทำงานกันคนละจังหวัดเนี่ยก็แบบอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งอาจจะแบบได้แค่รอบสองรอบหรือ บางคนนอนทำงานทำงานแบบเหนื่อยอย่างเงี้ยนอนอยู่ด้วยกันอ่ะก็คือผู้ชายแบบปฏิเสธนะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ชายที่มีความต้องการสูงเนี่ย ก็มีแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าผู้หญิงฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการสูงหรือว่าเป็น ผู้หญิงทั่วไปปกติแล้วรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าผู้ชายอ่ะบ่อยเกินไป แค่นั้นเลย การสื่อสารนะคะคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากอ่ะเราก็ควรที่บอกเขาหรือว่า ตกลงกันแบบเป็นข้อตกลงเลยว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะได้กี่ครั้งแล้วก็ อะไรพวกนี้ค่ะมันเป็นเรื่องมันต้องคุยกันอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จับมาอยู่ตรงกลางกันไม่ได้นะคะก็แบบอาทิตย์นี้ฉันให้เธอกี่ครั้งหรือวันหนึ่งได้กี่ครั้งแล้วแต่คู่ที่จะตกลงกันเมื่อเราสื่อสารเราคุยกันมันก็จะปรับเข้าหากันได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณบอกว่า อาทิตย์หนึ่งได้3ครั้งแล้วคุณแบบ มาปฏิเสธเขาเขาก็จะอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะแบบนอยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะงอนนะคะก็คุยกันดีๆค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะความใกล้ชิดน่ะไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยเซ็กนะ คือแบบแค่กอดแค่หอมแค่แบบจูบแค่แบบ ให้เรารู้สึกว่า คุณรักเราคุณแบบไม่ได้รู้สึกรังเกียจเราคือแบบยังมีการเข้ามาแบบผู้หญิงต้องการเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือแค่คนอ่ะแสดงความรัก ให้กับเราแบบทำให้เราแบบสัมผัสได้อย่างเงี้ยอย่างเช่นนะคะในเรื่องของภาษารักมันมี5รูปแบบนะทุกคนก็คือคำพูดเช่นการชมเชยหรือการให้กำลังใจ การใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันเนี่ยก็คือในระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณแบบไม่เล่นมือถือหรือ ไม่เล่นเกมคือแบบคุยแบบ คือคุยก็คือตั้งใจฟังเขาแบบหัน ตั้งใจคุยกันดีๆไม่ใช่แบบคุยไปเล่นมือถือไปหรือเล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ยการให้ของขวัญการทำสิ่งดีๆให้เช่น ช่วยเหลือดูแลกันการสัมผัสทางร่างกายเช่นกอดหอมจูบให้ผู้หญิงรู้สึกว่าคุณรักฉันนะอะไรอย่างเงี้ย พอผู้หญิงได้รับรู้ภาษารักแบบนี้นะคะผู้หญิงก็จะรู้สึกดีแล้วก็ เมื่อคุณสะกิดเนี่ยเขาก็ตอบสนองโอเค และอย่าเอาเซ็กมาเป็นตัววัดคุณค่านะคะ สิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์มากเลยนะคะ ก็คือว่าการคิดว่าถ้าอีกฝ่ายไม่อยากเนี่ยแปลว่าเราไม่ดีค่ะ ความจริงก็คือความอยากขึ้นกับปัจจัยนะคะ ไม่ใช่คุณค่าของใครคนใดคนหนึ่ง สรุปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าความต้องการไม่เท่ากันนะมันไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ยังรักกันอยู่ แล้วก็ยังคุยกันดีๆอยู่นะคะ ก็สิ่งสำคัญนะคะก็คือความเข้าใจนะคะ การไม่กดดันกันนะคะ แล้วก็การให้เกียรติกัน แค่นี้ความรักก็ราบรื่นแล้วค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้บีมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ